เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็สู่เกม City Skylines กันอีกครั้งนะทุกคนครับโอเคก็ part ที่แล้วทุกคนเราสร้างถึงไหนแล้วนะเราสร้างตรงนี้นะใช่ไหมนี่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 คือเราจะเป็นเหมืองนะครับเหมืองทองเหมืองแร่นะครับซึ่งตรงเนี้ยจากเดิมคือมันจะมีน้ำอยู่นะทุกคนคือตอนนี้ผมก็ทำการดูดน้ำไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เจาะเพิ่มนะครับทีแรกมันเป็นตาน้ำนะทุกคนแต่ว่าเอาตาน้ำออกไปเรียบร้อยก็จะสามารถสร้างได้ถ้าเราเอาไม่เอาตาน้ำออกนะก็คือน้ำจะไม่มีมันหมดไปนะครับโอเคทุกคนครับตรงนี้นะเราก็ใช้เป็นที่ขุดเหมืองขุดแร่ขุดทองนะครับอ่านี่ถนนแบบ country นะครับมันเป็นถนนแบบว่าสองเลนไงมันไม่ใช่ถนนเลนเดียวซึ่งผมอยากให้มันเป็นแค่เลนเดียวอะคือเวลาเราจะส่งของใช่ไหมคือจะไม่ให้มันย้อนกลับมาที่อ่าที่ขุดนะครับคือจะให้มันออกไปเลยก็คือออกไปเลยนะแล้วก็รถเดี๋ยวรถมันก็จะ warp กลับมาที่ที่สิ่งก่อสร้างใหม่นั่นเองก็คือมันก็จะ warp กลับมาที่นั่นแหละทุกคนครับที่ขุดเจาะแหละอ่ะเดี๋ยวใช้เป็นสองเลนแล้วกันนะครับพอขึ้นไปด้านบนก็ใช้เป็นเลนเดียวแล้วก็ไม่ให้มันย้อนกลับมานั่นเองเดี๋ยวตรงนี้สร้างทางก่อนนะเดี๋ยวมันต้องเป็นแบบทางแบบว่าอันนี้หน่อยลูกรังหน่อยนะเพราะว่ามันแบบว่ามันเป็นการขุดเหมืองเนาะโอเคเดี๋ยวต้องเอารอบนี้นะครับอันนี้คือการลงทุนนะเนื่องจากว่าเราแบบอ่าเราสร้างของเยอะมากแล้วก็เราต้องการเงินทุนด้วยประเด็นแต่นี่คือเราก็ยังได้เงินจากการท่องเที่ยวเยอะเยอะมากเลยทุกคนแล้วก็จากภาษีนะ <laughs> เก็บภาษีโคตรแพงโอเคนี่อ่าทีนี้เราก็จะมาขุดทองกันบ้างนะครับคุณมันก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ยอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะโอ้โหใหญ่มากท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ทางมันเชื่อมกันหากันด้วยอ่านี่ครับเชื่อมหากันเลยเนื่องจากว่าที่ต้องขุดลงมาเพราะว่าแร่มันอยู่ลึกนะครับทุกคนอันนี้ก็ถือว่าขุดมันลึกอยู่นะแล้วก็เราจะขุดลงไปอีกนะครับก็คือเราไม่ได้ขุดแบบเราจะขุดแบบให้มันเป็นร่องนะคือหมายถึงว่าเราจะเอาพวกสิ่งก่อสร้างนะครับทุกคนไม่ใช่สิโรงงานนะครับขุดลงไปเนี่ยมันจะเป็นพวกนี้เห็นไหมนี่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 ไอ้พวกที่จะเป็นไอ้พวกนี้เห็นไหมมันจะขุดลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมืองแร่ขนาดใหญ่มีแบบว่าใต้น้ำไหมนะทุกคนแต่ตรงนี้มันไม่ได้ติดชายฝั่งไงตรงนี้เห็นไหมมันมีแค่ตรงนี้นะครับทุกคนเราก็จะเอาแค่ตรงนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นเหมืองนะครับที่เราต้องขุดลงไปนั่นเองนะคือเราจะใช้แบบนี้แหละทุกคนอ่าหมื่นแปดนะครับค่ารู้สาแบบถูกมากเลยนะอ๋อต้องมีอาคารหลักก่อนผมว่าจะสร้างอาคารหลักนี้นะอาคารหลักก็ two way แล้วกันอ่าโอเค นี่ครับสร้างนี้เลย ชึบ อันนี้ยิ่งสร้างเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะเพราะว่า มันจะช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะ ไหนๆพวกนี้สร้างเยอะๆเลยก็ได้เหมือนที่บ่อน้ำมันเรานะเราสร้างเยอะมากทุกคน มันช่วยให้แบบว่ามีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้อันเดียวพอส่วนใหญ่เราก็จะเอาเป็นพวก อ่าลูกจ้างนะครับ มันจะมีบ้านพักพนักงานด้วย อันนี้ก็ต่อเข้ากับ โอเคท่อหลักเลย อันนี้ก็จำเป็นนะเพราะว่าเราต้องแบบ ทำให้มันครอบคลุมทุกพื้นที่ เพราะว่ามันต้องการน้ำนะครับ ปึ๊บ โอ้โหลืมไปนะครับทุกคนไฟฟ้าด้วย ได้หรือเปล่าดูซิ อ่ะ เดี๋ยวไฟฟ้ามาทางนี้เลยเฮ้ยตรงนี้รู้สึกว่าผลิตไฟฟ้าดีๆมากนะครับลมลมแรงนะตรงนี้นะ นี่โอเคสี่ต้นพอแล้วก็ก็ใช้นี่แหละทั้งหมดเลยไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะพอแหละ ตอนนี้พนักงานก็เริ่มมากันแล้วนะเห็นไหม ไฟฟ้ามาหรือยังอ่าหมุนแล้วทุกคนครับอ่ามาแล้วทุกคน นี่โอเคทีนี้เราก็สามารถที่จะสร้างได้ละที่ขุดนะครับ ทำเป็นเหมือง นี่ แล้วก็เดี๋ยวมาแปรรูปด้วย หนึ่งสอง เอาตัวนี้โอ้โหเดี๋ยวกันนะทุกคน สร้างไม่ได้แล้วตรงเนี้ยขยับได้เปล่า เออนี่ขยับมาหน่อย ติดติดกันไปเลยนี่ครับจะได้มีพื้นที่ในการสร้าง คือยิ่งสร้างเยอะเท่าไหร่มันยิ่งผลิตได้เยอะนะครับทุกคน อ่าครับทุกคนทีนี้ก็นี่ครับมันขุดลงไปข้างล่างเลยนะ ไฟฟ้านะครับ เราจะต่อให้จากจากนี้เลยแล้วกัน โอเคเรียบร้อย นี่มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ดูสิ เอาเฮ้ยน้ำข้างล่างน้ำท่วมหรอหรืออะไร ข้างล่างน่าจะมีน้ำนะทุกคนดูดิมันบอกว่าน้ำท่วม ทีนี้ทุกคนเราก็ต้องสร้างทางขึ้นนะ ก่อนสร้างทางขึ้นเดี๋ยวเราต้องทำเป็นอันนี้ก่อน ทำเป็นถนนก่อน อันนี้ลบไป ทางขึ้นเราก็ ยังไงดีนะ ขึ้นอย่างนี้ได้ไหม เออได้อยู่ได้อยู่ เออนี่แหละทางขึ้นโคตรชันเลยต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น one way อ่า อันนี้ก็จะเป็นการส่งออกนะทุกคน one way แบบนี้ คือมันก็อ่าเดี๋ยวผมให้มันยาวหน่อยแล้วกัน นี่ ซิกแซกมาหน่อย ที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะว่าผมจะสร้างข้างทางเนี่ยให้มันเป็นที่แปรรูปทุกคน เห็นไหม อันนี้ผลิตแก้วนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่ผลิตแก้วมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ผลิต อะไรเนี่ย ไฟเบอร์เหรอ ไฟเบอร์กลาส อันเดียวกันหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงผลิตเหล็ก โอเค เมื่อกี้น่าจะอันเดียวกัน อันนี้สร้างไม่ได้ด้วย อันนี้จะเป็นโรงงานผลิตเหล็กนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสร้างไว้สองที่ แล้วก็ ไอแบบที่เล็กๆอีกเท่าไหร่ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกห้าที่ แล้วก็ผลิตแก้วอีกกี่ที่ดี คือแบบว่ามันใหญ่อะทุกคน พื้นที่ไม่ค่อยจะพอเลยอะ อันนี้ได้อีกสอง คือคือเวลามันขึ้นมาใช่ไหม เนี่ยมาละ มันก็จะเอามา อ่า ให้กับพวกโรงงานตรงนี้ผลิตนะ โอเคครับ ต้องการน้ำ แล้วพอมันผลิตเสร็จใช่ไหม มันก็จะรถอะมันจะแบบวิ่งแค่ที่เลนเดียวนะ เนี่ยมันมันเข้าโรงงานไปมันก็จะหายไปเลย มันก็จะแบบไม่มีการย้อนกลับนะเนาะ เนี่ยมันย้อนกลับไม่ได้ละ ก็คือมันจะไม่ต้องรถติดไง อืม ประมาณนี้เลยทุกคน นี่คือแผนการของเรา โอเค พอเราผลิตเสร็จใช่ไหม เราก็จะ สร้างเป็นรถไฟ รถไฟ รถไฟ อยู่นี่ โอเค เราจะส่ง อ่า ขนส่งทางรถไฟนะทุกคน แล้วก็มันก็จะไม่ย้อนกลับนะ คือจะให้มันไปเลยที่เดียว คือแบบเข้าปุ๊บก็หายไปเลยนะ เดี๋ยวรถมันก็จะไปเกิดใหม่นะครับ ในที่ของมัน ตรงนี้ก็ต้องแบบสร้างยาวหน่อยนะ เพราะว่า ตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีรถไฟเลย โอเค ลงดินแล้วกันนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาสร้างการผลิตเพิ่มนะครับ อ่า เดี๋ยวเป็นเหมืองแร่ขนาดเล็กแล้วกันนะครับ ตรงนี้ คือแบบว่าพื้นที่มันเป็นสีแบบ มันเป็นสีฟ้าๆมองไม่ค่อยจะเห็นเลยเนาะ อ่ะ สร้างตรงนี้แล้วกัน พื้นที่บางทีมันก็ไม่ค่อยอำนวยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ตรงเด๊ะๆนะครับ มันแบบมีเอียงไปเอียงมา บางทีก็สร้างไม่ได้ด้วย อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็ใหญ่มากเลย เออ แต่ละอย่างนี่คือใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ ตรงกันหน่อยแล้วกัน อ่ะ โอเค อันนี้ก็เอียงหน่อย โอเค เอา ย้ายไงทุกคน คนงานงงไว้อะไรวะเนี่ยหายไปไหน เฮ้ยมันมานอนเล่นกันเหรอดูดิ เฮ้ยมาทำงานมาทำงานเร็ว นี่ครับขุดใหญ่เลย หวังว่าคงจะทำรายได้ให้เราได้เยอะนะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะทุกคนเราจะทำเป็นแบบใหญ่ อ่า พื้นที่แบบเหลือเยอะมากเลยอะ โอเค นี่ครับแบบใหญ่จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือต้องบอกเลยว่ามันเป็นเครื่องจักรที่โคตรจะใหญ่นะทุกคนถ้าใครเคยเห็นนะครับ มันใหญ่มากๆเอาสร้างมาแล้วเว้ย เอาวางตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค นี่มาติดตรงนี้ เออมันขุดอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> ดู เออผมว่าสร้างหินให้มันดีกว่า ถ้าสร้างหินก็ต้องกดตรงนี้ด้วยนะเพราะว่ามันจะสร้างทับกันไม่ได้ เนี่ยเป็นการแบบเอ่อที่จริงมันมันจะขุดเขาใช่ไหม แต่เราเป็นแบบนี้แล้วกันนะ เออนี่นี่ เฮ้ยมีอุโมงค์เข้าไปด้วยดูดิ ทำให้มันดูแบบอันนี้หน่อย นี่ให้มันขุดนะเห็นปะ พอมันแบบว่างเปล่าแล้วมันแปลกๆเนาะ อันนี้ก็เป็นการแต่งไปด้วย โอเค เฮ้ยมันหลุมเลยวะเนี่ย ทุกคนเห็นไหมมันจะมีหลุมด้านล่างเลยนะ โคตรใหญ่อะ โอเค ตรงนี้ผมแต่งเป็นหินแล้วกันนะ ตรงขอบๆเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยต้นไม้มันเยอะจังอะ เอาขึ้นไปหน่อยครับ เออขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย เออแบบนี้ดีกว่า มันใหญ่ไปอะใหญ่มากแล้วก็ต้นไม้มันเยอะด้วย อ่ะทีนี้ก็นี่ครับเราก็ขุดไปนะ อันนี้ได้โอ้โหอัตราการผลิตนะ แปดพัน หน่วยต่อสัปดาห์นะ เนี่ยไปเลยไปเลยรถมันค่อนข้างวิ่งช้านะเพราะว่าถนนมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ไงมาแล้วรถขนแร่เรา โอ้ตัวนี้ไม่ได้ไฟฟ้าหรอ โอเค ตรงนี้ใส่อะไรดี หินตัวนี้มันก็ใหญ่เวอร์เกินนะ คือแบบนี้แล้วกันนะ มัน มันแถมทุกต้นไม้มาด้วยอ่ะมันไม่น่าแถมมาเลย เออแต่มันก็ดูแบบก็ดูแบบเออธรรมชาติดี นี่ อันนี้คือแบบว่าอยู่ในโขดหินอะไรเงี้ย นี่ โอ้โหโคตรรุงรังเลยครับ เก็บหน่อยเก็บหน่อยโอเค อ่ะเรียบร้อย ขุดต่อไปขุดต่อไปนี่เห็นไหมทุกคนนี่ครับเราได้มาแล้วเห็นปะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมาคัดแยกนะ นี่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 มันก็จะหล่นมาทางนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม เราก็มาดูกันว่ามีแร่หรือเปล่า ไฟฟ้าได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่พอหรอ เออดูจากทรงแล้วทุกคนครับไฟฟ้าไม่พอนะ ต้องสร้างเพิ่ม โอเคครับหลายๆต้นเลยเพราะว่าดูจาก รูปทรงแล้วคือต้องให้มันต้องแบบเยอะกว่านี้ อ่าโอเค ทางนี้ต่อนะแล้วก็ ทางนี้ก็ต่อตรงนี้ คืออยากจะให้มันผลิตแบบให้ได้มากที่สุดเลยนะ โอเค แล้วก็ขนาดเล็ก เนี่ยช่วยกันขุดไป วางยังไงก็ได้นะขอแค่มันทำงานได้ก็พอ อ่าโอเคมีทั้งแบบว่าขุดเข้าไปในเหมืองก็มีนะ อย่างที่ผมสร้างไปนะอย่างเงี้ยน่าจะขุดเข้าไปในเหมือง อ่าโอเค ครับแร่เต็มเลยนะต้องบอกเลยว่าทางใต้นี้ อันนี้ก็ต่อมานี้แล้วกันนะมันจะไม่ต้องไปอ้อมไกล เออนี่อ้อมมานี้เลย เดี๋ยวมากันเต็มเลย ทีนี้นะครับโรงงานเราก็ผลิตเรื่อยๆเลยเห็นไหมมีแก้วละ เห็นปะ รถมันก็จะวิ่งแค่เลนเดียวนะมันก็จะไม่วิ่งย้อนกลับมานะซึ่งอาจทำให้รถติดได้ แล้วก็ส่งออกจ้านี่ เป็นไงเรียบร้อย ผมว่าเดี๋ยวมันยังไม่กำไรหรอกมั้งต้องรอสักระยะนึงนะครับ เราให้หลายๆอย่างเราแบบว่าสร้างแบบ ให้มันลงตัวก่อนแล้วก็นี่ไงมาละถ่านหินเรา ข้างหลังนี่ครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือถ่านหินที่เราขุดมาได้นะ โอ้โหเยอะมากเลยทุกคนโอ้โห แต่ที่มันเป็นกล่องแบบนี้นี่คือสิ่งที่มันผลิตมานะครับอันนี้จะเป็นพวก อ่าแร่ดิบนะครับที่มันขุดมาแล้วก็มาส่ง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่แปรรูปแล้วไม่ว่าจะเป็นแก้วหรือเป็นเหล็กนะครับมันเขาจะใส่ในตู้คอนเทนเนอร์ ไปแล้วทุกคน มาแล้วทุกคนดูดิ อันนี้ยังเหลือตั้งเยอะเลยอ่ะอีกตั้งสี่แถวเลยนะ โอเคส่งไป เราต้องทำให้รถมันอ่ะวิ่งแบบไม่ขาดสายให้ได้นะครับ เฮ้ยกำไร เก้าพัน แล้วเว้ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าประสิทธิภาพการผลิตเท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ดนะ คือตอนเนี้ยผมจะลงทุนสร้าง สร้างเป็นที่พักพนักงานนะ คือเราอยากจะให้มันเยอะมากๆเลย โอเค อันนี้ผมผมจะเอาเงินก่อนนะคลิปนี้ อ่ะต้องรวยให้แบบไปให้สุด โอเคเดี๋ยวเราต้องวางอันนี้ก่อนนะ area เพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันจะไม่พอนะ นี่ โอเค มา ทุ่มทุนไปเลยทุกคนให้มันเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ในอนาคตมันอาจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้เราได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มเงินให้เราได้มากนะครับ เนี่ยประสิทธิภาพการทำงาน ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มความจุอาคาร เอาเป็นนี้ดีกว่า แถวสี่ โอ้นี่สร้างผิดเดี๋ยวก่อน โอเคหนึ่งสามสามแล้วแล้วก็ สี่ หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ โอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วย สี่ห้า นี่ครับต่อน้ำเลย ต้องบอกเลยว่าต้องรวยให้ได้นะครับทุกคนจริงๆก็รวยอยู่แล้วนะ โอ้โหแบบคนงานเราเยอะยิ่งขึ้นนะมันก็จะผลิตได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองทุกคน ประสิทธิภาพการทำงานเป็นไงดูกัน หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากห้าร้อยไม่ใช่ดิจากห้าสิบเมื่อกี้นะ เราส่งออกแร่ดิบนะครับ เจ็ดพัน โลหะนี่ได้เยอะมากนะครับสี่สิบตันได้ เก้าพัน แล้วก็แก้วนะครับ สามพันหกร้อยสิบหก ตันเอง แต่ทุกคนสังเกตอะไรไหมคือตรงเนี้ยสองร้อยสี่สิบอ่าสี่สิบแปดตันนะครับส่งออกได้ตั้งสองร้อยสี่สิบแปดตันแต่ได้เงินแค่ เจ็ดพัน เว้ยอันนี้สี่สิบตันได้ เก้าพัน อ่ะแสดงว่า value ตรงเนี้ยได้เยอะมาก ราคามันดีนะครับ อันนี้คือไม่มีนำเข้านะ โอเคนโยบายก็ปรับ ปรับไป เด้ทุกคนเป็นไง มันยิ่งผลิตได้เยอะขึ้นนะครับคือคนมันทำงานกันเยอะขึ้นนะ มีพนักงานเยอะขึ้นมันก็จะผลิตได้ไวขึ้นนั่นเอง นี่ผมคิดว่าน่าจะเอาสัก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่ <laughs> รู้จะพอหรือเปล่าแต่ถ้าเราสร้างพื้นที่ไปเรื่อยๆมันก็น่าจะได้อยู่แหละ แต่ที่แต่แค่เนี้ยทุกคนมันก็รถมันก็ติดแล้วนะ แต่ติดอย่างเงี้ยคือผมแบบมันเป็นเป้าหมายที่ผมจะทำอยู่แล้ว ต้องการให้มันติดแบบนี้คือเราจะไม่ให้รถไฟครับมันขาดสายก็คือรถมันมันจะวิ่งเข้าตลอดเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ไม่ผมไม่คิดว่ารถติดนะคือผมคิดว่ามันมาส่งตลอดแล้วก็ให้มันเป็นแบบนี้ไปแบบตลอดเลยก็คือมันจะกลายเป็น infinity นั่นเองนะของจะส่งแบบไม่จำกัดแล้วก็ไม่หยุดเลยนะครับ รถไฟเราก็จะออกเรื่อยๆแล้วก็ การขนส่งเราก็จะไปได้เรื่อยๆเห็นปะ รถก็จะไม่ออกมานะครับรถไม่ออกมารถก็ไม่ติดเห็นไหมมันก็จะไปไปเรื่อยๆเลย นี่รถไฟเราก็ได้ส่งของตลอดนะ เนี่ยเห็นไหม ไม่ขาดสายนะไม่ขาดช่วงด้วย อ่าเนี่ยขึ้นมาหมื่นสองเลยไหม นี่แล้วก็ส่งออกไปจ้า เห็นไหมทุกคนรถไฟตามติดๆกันมาเลยดูดิ นี่แหละนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับ อ่าถือว่า ผ่านแล้ว ทีนี้ก็แค่รอนะครับรอเวลาได้กำไร มันบ่อน้ำมันนี่ผมก็ทำแบบให้มันติดนะเห็นไหม นี่คือ Infinity นะทุกคน แต่ผมไปทำแบบสองเลนไงมันเลยแบบว่าแย่งกันเข้า อ่ะไม่เป็นไรตรงนี้ เห็นป่ะเนี่ยซิกแซกก็คือผ่านการผลิต แล้วก็ไปส่งนะครับ ได้เงินตั้งเท่าไหร่อะดูดีโหเยอะมากเลยอะ เยอะสุดก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับปิโตรเลียมสามร้อยสี่แบเรียลนะบาเรียล เก้าหมื่นเลยโห โคตรจะเยอะนะทุกคนนี่แหละทำให้เรามีเงินได้ถึงสามสิบสามล้านนะ มีมีคนมาใช้อยู่ปะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมยังไม่ได้ปิดตรงนี้เลยเหรอ คนก็ไม่ได้มาอยู่ดีอะเออ ขนาดมีอาหารมีน้ำครบนะทุกคน เออแล้วเนื่องจาก part ที่แล้วทุกคนนะครับ โอ้น้ำมันท่วมไงผมเลยแบบปรับเปลี่ยนอะไรไปนิดหน่อยแล้วคือแบบ อ่ามันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะ อย่างเช่นอันเมื่อกี้เห็นไหมมันขึ้นไปอยู่บนถนนได้ไงไม่รู้นะ อาจจะลืมปรับนะครับ อันนี้อย่างที่บอกนะคือเขาจะได้รับอาหารหรือว่าเขาจะได้รับพวกสินค้าต่างๆก็ต้องมาจากท่าเรือนะ มาจากชิปปิ้งอย่างเดียวเพราะว่าตรงนี้เขาแบบไม่ได้เชื่อมต่อจากอะไรเลย เชื่อมต่อแค่ทางเรือเท่านั้นนะครับ เวลาเขาจะได้แบบของมาส่งเนี่ยก็ต้องรอเรือมา เห็นไหม นะครับรถส่งอาหารมาละ โอเคถือว่าอยู่ได้แหละเพราะว่าสร้างมานานแล้วถ้าอยู่ไม่ได้ก็น่าจะเจ๊งไปนานแล้วทุกคน อ่ะเป็นไงที่นี่เรา ของขาดอยู่นะ รถไฟมาส่งช้าเหรอเอานี่ไงมาแล้วทุกคนมันก็ไม่เชิงว่าส่งช้าหรอกนะ นี่ก็น่าจะมาเอาไม่ใช่ รถไฟฟ้านะครับ ก็ยังมีคนใช้งานอยู่ นี่ ก็จะไปเมืองตรงนี้ของเรา คือเนี่ยยังไม่ได้พัฒนาเมืองตรงนี้เลยตั้งแต่ตอนที่สร้างตอนนั้นเลยนะทุกคน <laughs> ผมมาลงแบบว่าลงทุนกับเมืองนี้ค่อนข้างเยอะนะ นี่ นี่ครับเรือเทียบท่าแล้ว เรือก็มาเรื่อยๆนะแต่ว่าก็น่าจะซาซาหน่อยแล้ว น่าจะไม่เหมือนในช่วงแรกๆนะช่วงแรกนี่คือมากันเยอะมาก เออมาแบบว่ารถเออไม่ใช่เลยเรือนะครับเรือสำราญนี่มากันติดๆกันเลยนะ อันนี้ก็ไม่เต็มลำมาสี่สิบแปดคน อันนี้มากันปะ อันนี้ก็น่าจะใช่นะเรือสำราญ เฮ้ยนี่มากันอีกร้อยนะทุกคนอ่าโอเค ก็น่าจะแบบ มากันแบบอืมค่อยๆกันมา แต่มาทีก็มากันสี่สิบห้าสิบร้อยคนอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าจะเป็นเมืองที่แบบ ท่องเที่ยวได้อยู่นะครับรถก็เยอะเยอะนะดูดิแต่รถวิ่งได้สามเลนนะไม่ต้องกลัวรถติดเลย เนี่ยวิ่งชิวๆน้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าอยู่บนเขานะครับ นี่ครับรถแดงนะ เนี่ยครับที่แวะพักของรถนะครับแล้วก็ใครอยากเข้าห้องน้ำหรือมากินอาหารหรือมาซื้อของฝากนี้ได้เลย แล้วก็มีรถแดงคอยขนส่งตลอดเวลานะ ยืนรอห้าทีก็มาถึงแล้ว นี่ข้างในเมืองนี้เลย <laughs> คนเริ่มเยอะละรถเยอะมาก อันนี้สต็อกสินค้าได้ยังอ่ะยังเหรอห้าตันเองเหรอโอ้ยน้อยมากเลยอ่ะอ่าทุกคนครับที่พักแรมตรงนี้นะก็โอ้ยถือว่ามีคนมาเยอะอยู่นะดูดิ เนี่ยไปกลับสบายสะดวกนะครับมีรถไฟใต้ดินนะครับแอร์เย็นฉ่ำแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว สถานีนี่คือจะเชื่อมต่อจากด้านบนนี้นะ เนี่ยมีแค่เมืองนี้เท่านั้นนะครับที่จะมาที่นี่ได้หรือถ้าใครอยากจะมาชมวิวแบบว่าบรรยากาศดีๆนะครับแม่น้ำไหลสดชื่นตกปลา ได้นะมีแซลมงแซลมอนนะตรงนี้นะสามารถมาได้เลย คือเราแบบว่าจัดเต็มนะ นี่ดูซิ โอ้ยเนี่ยมีคนมานั่งนะด้วยทุกคนครับเห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วก็อยากจะไปเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยมีคนมานั่งตกปงตกปลาก็มีนะนั่งเล่นก็มีนี่มีคนมาตกปลาด้วยดูดิ ตกได้จำกัดนะครับไม่ได้แบบว่าตกปุ๊บเรามาชั่งแล้วก็ขายนะคืออันนี้จะให้แบบว่าถ้าตกได้ก็เอาไปเลยนะครับไม่ต้องแบบเอามาซื้อกับทาง ทางนี้ต่อไม่ต้องนะครับคือจับได้ก็เอาไปปิ้งกินกันเลย เออนี่แหละ สะพานก็สวยนะเห็นไหม โอ้สุดยอดไปเลยทุกคน ตัวนี้ก็มีหน่วยรักษาปฐมพยาบาลนะครับเป็นเครื่องบินนะคือถ้าแบบว่าใครแบบจมน้ำก็มีหน่วยกู้ภัยช่วย ใครเจ็บไข้ได้ป่วยแบบหนักๆก็สามารถที่จะนั่งเครื่องบินไปโรงพยาบาลบนอ่าข้างบนได้เลยนะครับเพราะเรามีเฮลิคอปเตอร์ มีสวนสัตว์ด้วยนะครับอ่าอนาคตอาจจะวางแผนเพิ่มจะเอาสัตว์เข้ามาเพิ่มนะ แล้วก็มีร้านคาเฟ่นะต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แบบทุรกันดารนะแถวเนี้ยคือแม่งมีทุกอย่างอะ คือออกมาถึงข้างหน้านี่ก็มีทุกอย่างเลยมีทั้งห้องน้ำนะมีบาซ่าเนี่ยมานั่งเล่นกันได้เลยถ่ายรูปกันได้ มีสวนสัตว์นะครับแล้วก็มีที่ขายของที่ระลึก นี่ เป็นไงกิจการเราทุกคนห้าดาวแล้วนะครับ ขายบัตรแบบราคาเต็ม เนี่ยดูดิมากันเยอะมากเลยอ่ะคือถ้าใครมาเมืองผมไม่มาเมืองนี้ไม่ได้นะเพราะตรงนี้คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบสำคัญเลย ส่วนข้างนอกนี้ก็ยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะเจอน้ำบะหมี่สิแล้วก็มีนี่ครับโซนสไตล์ญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นซาวน่านะครับเข้าทำซาวน่าได้แบบนี้อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหปอดของเมืองก็คือข้างในเนี่ยน่าเที่ยวมากทุกคนครับ อ่านี่เขามาเดินป่ากันได้ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครแบบว่าชอบแบบออกกำลังกายหรืออะไรสักหน่อยนะพวกผู้หญิงเล่นโยคะก็มาได้นะครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง มีครูสอนนะครับตอนนี้ โอเคนี่คือทั้งหมดนะครับที่ มีตอนหน้าตอนนี้นะคือเดี๋ยวอนาคตเราจะเพิ่มเติม เมืองนี้ก็โอ้โห เยอะโอ้ย มันเยอะมากเลยคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหบ้านเรือนนี่คือเยอะมากนะครับคอนโดเต็มเลยนี่คือยังไม่เต็มพื้นที่นะเดี๋ยวจะให้เต็มตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยมาจัดการกันทีหลัง โอ้โหต้องบอกเลยว่าคนเยอะมากนะครับมหาศาลจริงๆ โอ้โหสุดจัดเลย <laughs> เยอะมากเยอะมาก อันนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะสร้างเพิ่มนะทุกคนในในอนาคตนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าพื้นที่ที่เราสร้างแบบป้องกันน้ำตรงนี้เขื่อนตรงนี้ต้องบอกว่าดีเยี่ยมนะครับปลอดภัย ตรงนี้ก็คือถ้าถ้าแบบว่ามันแตกทีก็คือน่าจะตายกันหมดนะ โคตรอันตรายอ่ะบอกเลย น้ำก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน แต่ก็น่าจะได้อยู่แหละอืม เนี่ยเลยถ้ามันเลยขึ้นมาตรงนี้ก็รู้เรื่องนะครับ โอเคไงก็เดี๋ยวไปเจอใหม่คลิปหน้ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาสร้างสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มนะครับ อ่าคลิปนี้ก็เรามาเน้นในการลงทุนนะครับตรงเหมืองแร่ของเรานะ นี่ อันนี้มันเป็นไปตามที่ผมต้องการละ นี่ดูซิ ขนส่งนะครับเรื่อยๆเลยเห็นไหมเต็มลำนะครับ เอาละทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe นะครับเดี๋ยวไปเจอใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย